ออน นี่แกจะจ่ายเงินด้วยแบงค์20หรอ
อืมพอดีในกระเป๋าฉันมีแต่แบงค์20อะ
แกกับฉันเนี่ยมันต่างกันจังเลยนะ แกดูฉันสิ ในกระเป๋าเนี่ยมีแต่แบงค์พัน
โหนุ้ย ทำไมแกพกเงินเยอะจังอะ นั่นแบงค์พันกี่ใบอะ
ก็เป็นหมื่นอะ ปกติฉันก็พกแบบนี้อยู่แล้ว
สรุปว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตดีครับ
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณครับ
ฉันจ่ายให้ละ ถือว่ามือนี้ฉันเลี้ยงแกแล้วกัน
ไม่เป็นไรแก เรามาด้วยกันกินด้วยกันจะให้แกจ่ายคนเดียวได้ยังไงล่ะ
ก็ฉันไม่รู้นี่ ว่าแกจะไม่มี เงินขนาดนี้ ถ้าฉันรู้นะว่าแกไม่มีเงินเนี่ยฉันก็คงไม่ชวนแกมาด้วยหรอก น่าสงสารจัง
ไม่มีที่ไหนก็มีอยู่นี่ไงแต่แค่เป็นแบงค์เล็กๆแค่นั้นเอง
<laughs> มีแค่เนี้ยมันก็เหมือนไม่มีนั่นแหละ ถ้าฉันให้แกจ่ายหมดเนี่ยแล้วแกจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวอ่ะ
ไม่หรอกแกฉันอะมีจริงๆนะแต่นี่มันเงิน
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ย เพื่อนทุกคนเขาได้ดีกันหมดละ ฉันไปเจอมากี่คนกี่คนเขาก็รวยกันทั้งนั้น ถึงว่าล่ะเวลาฉันกินข้าวกับแกไม่ค่อยเล่าเรื่องชีวิตให้ฉันฟังบ้างเลย ที่แท้เนี่ยแกเองก็ลำบากนี่เอง
ก็ฉันเห็นว่ามากับเพื่อนก็เลยคุยแต่เรื่องความหลังไง
ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าแกไม่อยากพูดเดี๋ยวพูดไปเนี่ยก็จะไปจี้จุดเปล่าๆอย่าคิดมากนะแก
งั้นสรุปรอบนี้แกเลี้ยงฉันใช่ไหม ขอบใจมากนะ ยังไงเดี๋ยวรอบหน้าฉันเลี้ยงคืน
ยังจะมีรอบหน้าอีกเหรอ ฉันล้อเล่นอะ รอบหน้าแกก็ไม่ต้องเลี้ยงฉันหรอก
ได้ไงล่ะแก รอบนี้แกเลี้ยงฉันแล้วเดี๋ยวรอบหน้าฉันเลี้ยงเอง
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าฉันไปเบียดเบียนแกหรือเปล่าเนี่ย ที่แกออกมาเจอฉันครั้งเนี่ยแกไปทุบกระปุกมาหรือเปล่าอ่ะยิ่งไม่มีเงินอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่หรอกแกแต่ยังไงก็ขอบใจแกมากๆนะ
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะฉันเรียกแท็กซี่มารับแล้วอะ เสียเวลาจริงๆเลย ถ้ารู้ว่าอ่อนมันกระจอกขนาดนี้นะไม่มาให้เสียเวลาหรอก เสียเงินด้วยเนี่ย จะสิ้นเดือนแล้วว่ะยังไม่มีเงินไปจ่ายค่ารถเลย สงสัยต้องได้ไปกดบัตรเงินสดอีกแล้วแน่เลยอ่ะ สงสัยธนาคารโทรมาแน่เลยอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลนุ้ยทำอะไรอยู่อะ
นี่ออนเหรอ ฉันก็นึกว่าใคร
นี่ แกไม่ได้เมมชื่อฉันไว้เหรอ
ฉันลืมอ่ะ แล้วแกโทรมาหาฉันมีอะไรปะ
อ๋อ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าฉันยังไม่ได้เลี้ยงข้าวแกคืนเลยอะมาเจอกันหน่อยไหม
ฉันไม่ว่างอ่ะ
ฉันรอได้นะ แกจะมาตอนไหนก็ได้ หรือว่าเราจะนัดกันวันหลังก็ได้
ไปเจอก็ได้วะ จะได้ไม่ต้องนัดเจอกันรอบนอก อ่ะออน ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้อะว่าฉันทำงานเสร็จแล้วอะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ สงสัยจะไปเก็บขวดได้เงินมาละสิท่า ก็ดีเหมือนกันจะได้ประหยัด วงเงินก็ใกล้เต็มแล้วอะ
ทำไมแกมาช้าจังเลยอะ
พอดีว่าฉันยุ่งอะ ไหนวันนี้แกจะเลี้ยงอะไรฉันเหรอ
น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ แกอยากกินอะไร แกสั่งให้เต็มที่เลยนะ
ฉันเอาสเต็กพรีเมียมหนึ่งที่ ขอเป็นซุปเห็ดทัฟเฟิลด้วยนะ แล้วก็เอาแซลมอนซาชิมิ
เอาแค่นี้เองเหรอ สั่งเพิ่มอีกไหม
พอละ สั่งแค่นี้แหละ เดี๋ยวฉันสั่งเยอะกว่านี้แกไม่มีเงินจ่าย ฉันก็ต้องควักเงินตัวเองอีก
งั้นเอาตามนี้เลยค่ะ ส่วนของพี่เอาเหมือนเดิมนะคะ แล้วแกเป็นยังไงบ้าง ทำงานเหนื่อยไหม
ก็โอเคอะนั่งตากแอร์สบายๆทั้งวันเลยอะ แล้วแกอะเป็นไงบ้าง เห็นว่ามีธุรกิจส่วนตัวนี่
ก็ใช่แหละ แต่ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแก ฉันก็เก็บเล็กผสมน้อยเอาอะ
เก็บอะไรอะ เก็บขวดหรือเปล่า <laughs> อ๋อ ว่าแต่แกติดใจร้านนี้เหรอถึงได้ชวนฉันมากินแต่ร้านนี้อะ
ก็ฉันมากินร้านนี้เป็นประจำอะ
ฮัลโหล ร้านนี้มันไม่ใช่ถูกๆนะแก แกมากินบ่อยๆเนี่ยไม่เสียดายตังค์บ้างเหรอ
เวลาฉันมากินคนเดียว ฉันก็สั่งแค่ไม่กี่อย่าง แก อิ่มแล้วจะสั่งอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่เอาอ่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันกลัวแกไม่มีปัญญาจ่าย
งั้นถ้าแกเบื่อร้านนี้แล้วเราไปหาร้านใหม่ๆนั่งกันไหม
หมายถึงรอบหน้าเหรอ ฉันไม่รับปากหรอกนะว่าฉันจะว่างหรือเปล่า
ฉันก็เห็นแกมีเวลาว่างไปหาคนอื่นตลอดนี่
มันก็แล้วแต่แก แต่ถ้านัดมาทานข้าวบ่อยๆแบบเนี้ยมันก็น่าเบื่อ มันก็ต้องออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อนคนอื่นๆบ้างอะ
ถ้างั้นรอบหน้า เราไปเที่ยวแบบที่แกบอกก็ได้นะ
นี่ออน ฉันถามแกจริงๆเถอะแกไม่มีเพื่อนคนอื่นบ้างแล้วเหรอ
จริงๆ ฉันก็ไม่ค่อยได้เจอใครหรอก ฉันเห็นว่าแกอยู่แถวนี้น่ะ ฉันก็เลยอยากเจอแกบ่อย
ฉันไม่ค่อยมีเวลาแก นี่ก็จะกลับละ เก็บเงินเลยแล้วกัน
ๆ น้องคะ เก็บเงินเลยค่ะ
ค่าอาหารทั้งหมด 920 บาทครับ
แบงค์ย่อยอีกแล้วอ่ะ ไม่ว่ากันเนาะ
ดีมากเลยครับ ทางร้านจะได้มีเงินทอนให้ลูกค้าเยอะๆ
นี่จ้ะ อ๋อ ส่วนนี่ทิปนะ
ขอบคุณครับ ใจดีตลอดเลย
มีให้ทงให้ทิปด้วย ไม่ดูปากท้องตัวเองเลย
ก็น้องเขาบริการดีอ่ะ ฉันก็ให้ทิปน้องเขาแบบนี้ประจำแหละ
ทำมาเป็นให้ทิปน้องเขา ดูท่าทางน้องเขาจะรวยกว่าแกอีกนะเนี่ย ฉันนี่อายเลยอะที่ให้คนที่จนกว่ามาเลี้ยงข้าว
ไม่เป็นไรหรอก ครั้งที่แล้วแกก็เลี้ยงฉันนี่
เน่ ต่อไปนี้แกไม่ต้องอยากเลี้ยงข้าวฉันแล้วนะ ฉันไม่อยากเจอแกแล้วอะ ฉันอายคน
ทำไมอ่ะ อายทำไม
ก็อายที่ต้องเห็นแกควักแบงค์20ออกมาใช้เป็นร้อยๆนี่ไง มันทุเรศอะ
ก็ฉันบอกแกแล้วไง ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านประจำฉัน ถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะ ฉันก็ไม่ทำหรอก
นี่ออน ถ้าแกไม่มีเงินจริงๆเนี่ยแกก็ไม่ต้องอยากเข้าสังคมก็ได้นะ แกอย่าฝืนตัวเองแบบนี้เลย
นี่นุ้ย แกมองฉันเป็นคนยังไง แกติดใจอะไรกับอีแค่แบงค์20เนี่ย
ก็มันขัดหูขัดตา จะจ่ายเงินแต่ละทีก็ต้องควักแบงค์20ออกมานับ
แล้วมันยังไงวะ มันไม่ใช่เงินเหรอ
แต่มันบ่งบอกว่าแกเนี่ยต้องเจียดเศษเงินของแกออกมาจ่าย ไม่ประมาทตัวเองไปหน่อยละออน
แกรู้ได้ยังไง ว่าฉันเจียดเงินตัวเองมาจ่าย แค่เห็นแบงค์20แกก็คิดว่าฉันไม่มีเงินแล้วเหรอ
แบงค์20ฉันก็มีในกระเป๋าเนี่ย แต่ไม่ได้มีแบบแกนะเป็น10ใบ20ใบอะ
ฉันก็ไม่เห็นว่าการใช้แบงค์ย่อยเนี่ย มันจะไม่ดีตรงไหนเลย
แล้วแกเคยพกปะแบงค์พันอะ เคยไหม คงไม่เคย
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเรื่องเงินมันจะเป็นปัญหาขนาดนี้ รอบที่แล้วแกเลี้ยงข้าวฉัน รอบนี้ฉันเลี้ยงข้าวแก แต่แกพูดเหมือนฉันดูกระจอกมากเลยอะ
ก็แล้วมันจริงไหมล่ะ ฉันไปเจอเพื่อนแต่ละคนนะมีบัตรเครดิตวงเงินเป็นแสนๆพกแบงค์พันทีเป็นปึกๆไม่เห็นเหมือนแกเลย
แล้วทำไมฉันต้องพกด้วยล่ะ ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ได้ใช้
<laughs> ไม่พกหรือว่าไม่มีกันแน่จ๊ะ ต่อไปเนี่ยฉันไม่มาเจอแกแล้วนะ ฉันไม่อยากอับอายขายขี้หน้าฉันไม่อยากให้ใครเห็นว่าฉันมีเพื่อนต้องควักเศษเงินจ่ายค่าข้าว
ฉันมาเจอแกก็นึกว่าจะดี แต่ทำไมแกถึงมีทัศนคติที่แย่ขนาดนี้
เอาตรงๆนะออน ที่ฉันมาเจอแกวันเนี้ย เพราะว่าฉันรำคาญแก เซาซีฉันอยู่ได้ ฉันก็เลยมาให้มันจบๆไปจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีก
นี่แค่ฉันไม่มีเงินเธอถึงขั้นจะเลิกคบกันเลยเหรอ
ใช่ แล้วฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ว่าฉันกับแกเนี่ยมันคนละระดับกัน คงไม่ต้องให้ฉันบอกหรอกนะว่าแกเนี่ย มันระดับไหน ฉันไปก่อนนะ หวังว่าเราสองคนคงไม่ได้เจอกันอีก
เป็นไรอะแก ช่วงนี้ดูเครียด
ก็ฉันหมุนเงินไม่ทันนะดิแก
แล้วที่แกไปกดบัตรเงินสดมาล่ะ
ฉันก็ เอาไปซื้อเสื้อผ้ากระเป๋าหมดแล้วอะ
อะไรนะ
หยุดเลยนะไมค์ แกอย่าเพิ่งว่าฉันได้ไหม ตอนนี้แกช่วยฉันหาก่อนได้ไหม มีที่ไหนปล่อยกู้ถูกๆบ้างอะ
ฉันรู้อยู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันพาแกไปก็แล้วกัน คุณนอนคะ พอดีว่า เพื่อนหนูจะมาขอกู้ยืมเงินนะคะ
นุ้ย แกต้องการใช้เงิน ทำไมไม่ติดต่อมาเองล่ะ
อ้าว นี่ รู้จักกันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิคะ นี่ก็เพื่อนฉันเหมือนกัน ใช่ไหมนุ้ย
เออ ใช่ ออน ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า แกปล่อยเงินกู้ด้วยอะ
นุ้ย เนี่ย เจ้าของตลาด มีเงินเต็มกระเป๋าเลยนะ
ไอ้แบงก์กับเหรียญที่แกเห็นน่ะ คือเงินที่ฉันไปเก็บค่าแผงมา
โห ออน ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะ ว่าแกรวยขนาดนี้อ่ะ
แกไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอกนะ เพราะฉันก็ไม่ได้บอกใครนี่
คุณนอนคะ ฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ นุ้ย ฉันไปก่อนนะ แกคุยกับคุณนอนไปก่อนนะ
เป็นยังไง แกเดือดร้อนเหรอ แล้วแกอยากได้เงินเท่าไหร่ล่ะ
คือ ฉันอยากจะขอยืมเงินแกสัก50,000น่ะ
50,000เหรอ ไหน แกลองบอกฉันมาสิ ว่าแกจะเอาเงิน50,000นี้ไปทำอะไร
ฉันจะเอาไปจ่ายค่าบัตรอะแก ฉันไม่มีเงินจ่ายเลยอะ
นี่บัตร ไหนแกบอกว่าแกพกแต่เงินสดไม่ใช่หรอ
ฉันก็กดมาจากบัตรกดเงินสดนั่นแหละ ดอกมันก็เลยท่วมอะ แกช่วยฉันหน่อยนะเพื่อนนะ ช่วยฉันเถอะนะ ฉันขอร้องล่ะ
เออ ได้สิ แต่ว่าถ้าฉันให้เงินสดแกเป็นแบงค์20ทั้งหมด แกจะเอาไหมล่ะ
ได้ ได้ ยังไงก็ได้แก
<laughs> แกจะบ้าเหรอ พกแบงค์20ตั้ง50,000เนี่ยนะ
นั่นน่ะสิเนาะ
นี่แหละนะ ตอนมีพูดไม่คิด พอไม่มีพูดอะไรก็ได้
แหม ออน แกนี่ ดูอารมณ์ดีจังเลยเนาะ ตกลงแกจะให้ฉันแบบไหนอะโอนใช่ไหม
ไม่ให้ ฉันไม่ให้คนที่ดูถูกฉันหรอกนะ โดยเฉพาะความจริงใจที่ฉันมีให้ในฐานะเพื่อน อวดรวยอวดเก่งมาก ตอนเจอเพื่อนก็เอาแต่เรื่องเงินทองมาพูดข่ม ตอนนี้เป็นยังไงล่ะ หน้าแห้ง
ออน แกจะว่าอะไรฉันก็ได้นะ แต่ว่าฉันขอร้องเธอนะ แกปล่อยเงินกู้ให้ฉันเถอะนะ
คนที่ไม่มีวินัยในการใช้เงินแบบแก และชอบดูถูกคน แค่500อ่ะ ก็ยังไม่อยากจะให้เลย ฉันเสียใจมากนะ ที่แกดูถูกฉัน แต่ฉันจะเห็นแก่ที่แกเคยเลี้ยงข้าวฉันไว้ก็แล้วกัน งั้นเดี๋ยวฉันให้ค่ารถแกนะ20 บาทพอไหม
ออน แกอย่าโกรธฉันเลยนะ แกก็รู้นี่ว่าฉันเป็นคนยังไงอะ
ไม่รู้ ฉันก็เพิ่งจะมารู้เนี่ยแหละ ดีนะที่แกเลิกคบกับฉันก่อน ขอบใจนะ
ออน ฉันขอร้องแล้วนะแก แกช่วยฉันเถอะนะ นะ
เลิกพันเถอะนะ ฉันไม่อยากพันกับคนที่วัดค่าของคนด้วยแบงค์20แบบแก แกกลับไปเถอะ
ออน แกช่วยฉันนะ ฉันขอร้องแล้วนะ
ฉันจะไปเก็บค่าแผง ถ้าแกอยากได้เงินอ่ะ แกก็เอา20นี้ไปเปิดแผงในตลาดฉันสิ แผงฉันอ่ะไม่แพงหรอก
น้อยได้ค่ารถก็ยังดีวะ